เขาเรียกกันเป็นกันเองมาก
ยน มิถุนายน
ค่ะ
ผมได้ยินเขาเรียกคุณว่ายังไงไอ้ทิม
อืม จริงหรือเปล่า
ผมเห็นในคลิปไงตอนร้องเพลงอ่ะ
ตอน ร้องเพลงตอนร้องเพลงค่ะ
อ๋อ
นี่ท่านผู้ชมอย่าว่าผมนี่คือคุยนอกจอ
ปกติไม่มีปกติไม่มี
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ในจอช่อง3กสทชไม่มา
มันมีคลิปที่ร้องเพลงที่คุณพิธาร้องคู่กับคุณธนาธร
เกี่ยวข้อง คุณไม่จำไม่ได้เหรอ
ไม่ปกติก็พูดกันปกติแต่อันนี้นี่เป็นช่วงกรณีพิเศษแค่
นี่นี่
คือคุณไปร้องตรงคีย์แล้วเขากำลังตามหาคีย์อยู่
นั้นเอง
เขาบอกเลยทิมออกไป
<laughs> เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้
ว่า
ว่าร้องทั้งเพลงอ่ะแล้วเวลาเอามาออกเนี่ยมันแค่10 กว่าวิ
อืม
หรือเวลาผมไปประชุมเนี่ย10 กว่าประชุมก็มาจับแค่ประชุมเดียวแต่ตอนนั้นเนี่ยพอร้องเพลงที่สองเพลงที่สามเนี่ยก็โอเค
อ่า
ไม่คุณต้องดึงเมยเขาลงเพราะอะไร
เพราะว่าผมหาคีย์ไม่เจอ
ไม่จริงๆจริงๆหมายถึงว่ายังไงเขาจะประกบเสียงคุณหรือยังไงหรือว่าถ้าเขาปล่อยให้มีเสียงเขาต่อไปคุณจะไปกับเขาด้วย
เพราะ ผมรู้ตัวว่ามันกำลังจะเพี้ยนแล้วไงผมอะ
จะไปตามคุณธนาธรใช่ไหมคะ
จะไปตามคุณธนาธรแล้วจะเป็นนักร้องนำละ
นำคี
เออก็อีกนิดเดียวมันจะหลุดแล้ว
เมื่อที่เป็น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็พอจับจังหวะตัวพอกลับมาใหม่ได้ก็ไม่ได้ก็ร้องต่อจนจบเพลงแล้วครับ
อืม
เนี่ยเวลาเขาทักกันดูเดือด
ไม่มีนะตอนนั้นผมไม่ได้เขาไม่ได้สะบดอย่างนี้
คุณอาจจะ มุ่งมั่นอยู่กับคีย์จนกระทั่งลืมไป
อ๋อ
เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาหงุดหงิดมากออกไป อุ้ย แรงว่าที่นายกขออภัยสักนิดหนึ่ง
ไม่ต้องขอไปครับ
เราคุยกันสบายๆ
แล้วไม่ต้องเรียกท่านนะเขาไม่เรียกไอ้ก็พอแล้วครับ
ค่ะ
ข้าวก่อพลเอกประวิตรผมก็ให้เรียกนะ
ค่ะ
น้องใบจำได้ไหม
อืม
จำได้จำได้เพราะ
พลเอกประวิตรมาเปิดอกคุยตรงนี้เอ๊ะ
พี่ยุทธถามว่าท่านเรียก
อืม
เรียกพลเอกอนุพงศ์ว่าอะไรเรียกพลเอกประยุทธ์ว่าอะไร
กันว่าอะไร ค่ะ
อืม
พลเอกประวิตรก็ตอบเลย
ตอบว่า
ไอ้ป๊อก
แล้วก็
ไอ้ตู่ เมื่อครั้งนั้น
อ๋อครับ
ผมก็เลยบอกนี่คือคุยนอกจอ
อ๋อ
ค่ะ
คุณพิธาแต่ผมไม่เรียกคุณอย่างนั้นหรอกผมเข้าใจเพราะว่ามาดคุณอะไรต่างๆ
ครับ อ๋อ